ชีวิตที่มีคุณค่า นะครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อที่ สี่ ได้บอกไว้ว่าเพราะว่าเจ้ามีค่าในสายตาของเรา เจ้าได้รับเกียรติ และเราเองก็รักเจ้า เราจึงให้คนเพื่อแลกกับเจ้า และให้ชนทั้งหลาย เพื่อแลกกับชีวิตของเจ้า นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่มีคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ว่าคนอื่นจะให้ราคาเราว่าเรามีคุณค่ายังไง แต่ชีวิตของเรา นั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง ว่าเราจะดำเนินชีวิตนะครับ ที่สมกับที่พระเยซูได้จ่ายราคาเพื่อเราไหมทุกคนต่างเป็นคนที่ มีคุณค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า พระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมา อย่างยอดเยี่ยม พระองค์ไม่เคยติดป้ายราคา นะครับมากับเราด้วยในเวลาที่สร้างเรา เพราะว่าราคาของทุกคนนั้นเนี่ยประเมินค่าไม่ได้ในสายพระเนตรของพระเจ้าและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ชีวิตของท่านไม่สามารถประเมินเป็นตัวเงินหรือราคาได้พระเจ้าทรงรักท่านอย่างมากมาย คุณค่าของชีวิตของคนเรานั้นเนี่ย ไม่ได้วัดกันตรงที่มีสิ่งของล้ำค่าของชีวิตไม่ได้ตัดสินกันตรงมีฐานะมากมาย คนเรานะครับ ความเลอค่าของชีวิตไม่ได้มองกันตรงสภาพร่างกายภายนอก ที่เห็น ไม่ใช่มองกันแค่การศัลยกรรมหรือนะครับ เพื่อให้ดูดีแต่ นะครับบางคนศัลยกรรมเพื่อให้ดูดีอย่างมากแต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่ศัลยกรรมและดูดีนั้นจะเป็นคนดีบางคนยอมเสียเงินเท่าไหร่ นะมากมายเลยนะครับ เพื่อที่ตัวเองจะดูดีนะครับนะไปเข้าคอร์สต่างๆฟิตเนสศัลยกรรมนะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองจะออกมาดูดีมาก นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้น นะ ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเขาจะเป็นคนดี พระเจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้พระองค์ อยากจะบอกเราทุกคนว่าเรานั้นเป็นคนที่มีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอย่างมากมายนะครับดังนั้น ถ้าเรามาเรียนรู้แล้วพระองค์ได้สร้างท่านให้ท่านมีคุณค่า ชีวิตของท่านนั้นจะมีคุณค่า นะครับ ก็ต่อเมื่อท่านได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เพราะพระเจ้าสร้างท่านอย่างมีคุณค่าอยู่แล้วนะครับผม แต่หลายคน กลับเอาชีวิต นะครับการที่ชีวิตเราจะ มีคุณค่านั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราจะใช้ชีวิตยังไง บางคนไปใช้ชีวิตอย่าง ไม่มีคุณค่าเลย นอนไปวันๆ ใช้ชีวิตไปวันๆท่านรู้ไหมครับว่า ท่านเสียเวลา ในชีวิตเป็นอย่างมาก นะครับ มนุษย์นั้นเนี่ยสามารถที่จะสร้างตึกมีความสามารถมากเลย สร้างตึกสูงเทียมฟ้าได้ นะครับ แต่จะมีใครสักคนล่ะ ที่จะสนใจทำจิตใจให้สูงขึ้น นะ ที่จะอาสาตัวที่จะทำสิ่งนั้นให้มี ให้ตึกนั้นสำเร็จนะครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆการใช้ชีวิตของเรานั้น ถ้าเราใช้ชีวิตอย่าง มีคุณค่า ท่านจะมีสันติสุขอย่างมาก อย่านำชีวิตของเรา เอาพลังงานเอาเวลาของชีวิตนั้น ไปทำให้มันหมดหมดไป ทุกวันนี้มนุษย์ ทุกคน นะครับ ไม่ได้ให้ความสำคัญ กับ สิ่งที่ พระเจ้าทรงสร้างร่างกายของเราสร้างตัวของเราไม่ได้ใช้เวลาให้มีคุณค่าอย่างมากมาย นะครับไม่ได้เอาเวลาชีวิตไปทำความดี เอาเวลาแห่งชีวิตนั้นเนี่ยไปสร้างสิ่งดีๆ พี่น้องครับ แต่เขากลับ ไปสนใจในสิ่งที่ หาสาระไม่ได้บางคนไปใช้เวลากับละคร ใช้เวลาในการตกแต่งร่างกาย ให้มันสวยงามไปเสริมสวยเสริมอะไรต่างผมไม่ได้ มองผมไม่ได้บอกว่าการ การตกแต่งร่างกายเป็นสิ่งไม่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ ถ้าเราไปใช้ในสิ่งนั้นมากเกินไป จนทำให้ท่านเนี่ย หมดเวลา แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิต ในอย่างที่พระเจ้าอยากให้ท่านทำ พี่น้องครับ วันนี้ ท่านจะเลือกทำอะไร พระองค์ทรง ใช้ท่าน พระองค์ทรงเลือกท่านมา ที่จะให้ท่านนั้นเป็นพร กับคนอื่น วันนี้ท่านจะเลือกที่จะนั่งดูทีวี หรือท่านที่จะเลือกออกไปเป็นพรกับคนอื่น หรือท่านที่จะเลือก ที่จะทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ อ่านพระคัมภีร์ศึกษาพระคำฟังเทศนา จงใช้มือของท่าน ใช้ความสามารถของท่าน เพื่อที่จะเป็นพรกับคนอื่น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านอาจารย์หมอนั้นก็ทำเป็นแบบอย่างให้กับเราเสมอ อาจารย์หมอนั้นก็อายุมากแล้ว แต่ท่านก็ยังทำงาน เก็บเงิน ทำงานเพื่อที่จะมีเงินในการออกไปพันธกิจ ท่านนอนน้อยมาก แต่ท่านก็ ลุกขึ้นมาเตรียมพระคำ ต้องรับผิดชอบการงานอย่างดีผ่าตัดเพื่อไม่ให้คนไข้เสียชีวิต และก็ต้องลุกขึ้นมาเตรียมพระคำและสอนเรา สิ่งเหล่านี้มันทำให้หัวใจของผมนั้นหยุดที่จะเป็นแบบเดิมอีกไม่ได้ ผมรู้สึกว่าผมยังหนุ่มแน่นกว่าท่านอยู่ ผมจะต้องทำใช้มือใช้ความสามารถ ใช้สิ่งที่ตัวเองมีเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ต่องานของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับวันนี้อยากจะหนุนใจท่านว่าพระเจ้าทรงรักท่าน และท่านเป็นคนที่มีคุณค่าทุกคน ท่านไม่ได้ไร้ค่าเลยนะครับ พระเจ้าทรงรักท่าน และพระองค์ก็ให้ท่านเกิดมาในโลกนี้เพื่อมีวัตถุประสงค์ ที่จะเป็นพรกับคนอื่น อยากให้ท่านลุกขึ้นทำสิ่งที่ดีมากขึ้น เป็นพรกับคนที่อยู่ข้างๆท่านสิครับ เป็นพรกับพ่อแม่ของท่าน ส่งกำลังใจรอยยิ้มให้ท่าน เป็นพรต่อเพื่อนที่อยู่ข้างๆท่าน ให้กำลังใจกับเขาสิครับ ยุคนี้ก็โควิดก็ทำให้คนเนี่ยไม่มีเงินขาดกำลังใจสิ้นหวัง แต่เราจะเป็นคนหนึ่ง ที่เมื่อคนอื่นเห็นเราแล้วจะมีความหวัง เพราะท่านจะมีพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พี่น้องครับ เวลาในโลกนี้ก็เหลือน้อยมาก ถ้าเราเอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่ไร้ค่า สูญเสียเวลาให้กับโลกนี้ ไปมัวสนใจสิ่งที่คนในโลกนี้เขาสนใจอยู่ ท่านก็จะพลาดพระพร ท่านไม่ได้เกิดมาในโลกนี้อ่าอย่างตัวเปล่าหรอกครับ พระเจ้าไม่ได้ให้ท่านเกิดมาในโลกนี้เนี่ยแบบไม่มีวัตถุประสงค์ พระองค์ให้ท่านเกิดมาในโลกนี้เพื่อมีวัตถุประสงค์บางอย่าง แต่ผีมารซาตานนั้นจะทำให้ท่านนั้นน่ะหมดกำลังใจ ทำให้ท่านนะเจอปัญหามากมาย และความบาปในโลกนี้ มันก็ทำให้ท่านนี้อ่อนละอา และหมดหวังและคิดว่าตัวเองไร้ค่า คนที่ฆ่าตัวตายนั้นมองว่าตัวเองชีวิตไม่มีคุณค่า ซึ่งคิดผิด ถ้าท่านมองไปเห็นท่านต้องขอบคุณพระเจ้า เราทุกคนวันนี้ผม ผมขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีร่างกายครบสามสิบสองประการ ผมขอบพระคุณพระเจ้าที่ผม มีอาหารกิน ผมขอบพระคุณพระเจ้าที่ผมมีพ่อมีแม่ มีภรรยามีลูกแล้วก็มีพี่น้องที่อยู่ข้างๆทุกคน มันทำให้ชีวิตและจิตวิญญาณของผมนั้นงดงาม ผมไม่เคยมองว่า โอ้ ผมต้องมีสิ่งที่เลิศเลอ perfect พี่น้อง แค่ผมอยู่ในโลกนี้แล้วผมได้มีลมหายใจ ไปวันๆผมได้มี ร่างกายที่แข็งแรง ผมก็ขอบพระคุณพระเจ้าแล้ว แต่ผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้ พระวิญญาณของพระเจ้าได้เร้าใจในชีวิตของผม ให้ผมที่จะ ใช้ ชีวิตของตัวเองให้ เป็นประโยชน์กับคนอื่นมากที่สุด เราอยู่ในโลกนี้ที่นี่เป็นเพียงแค่บ้านชั่วคราว ผมอยากที่จะเป็นพร กับคนอื่นให้มากที่สุด ใช้ความรู้ความสามารถ เป็นพรกับพี่น้องกับงานของพระเจ้า กับคนให้มากที่สุด เพื่อ เราจะได้สะสมบำเหน็จไว้บนสวรรค์ ที่ที่ แมลงมดปลวกไม่สามารถมากัดกินได้ พี่น้องครับสวรรค์นั้นมีจริงมีจริงๆวันนี้ถ้าท่านเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงท่านก็ต้องรู้ว่า สวรรค์นั้นมีจริง และบำเหน็จรางวัลบนสวรรค์ก็มีจริง อย่าเอา เวลาของท่าน ไป เสียเปล่า จากการหลอกลวงของผีมารซาตานที่มันจะทำให้ท่านท้อใจหมดกำลังใจเกลียดชังคนอื่น แล้วก็ไปหลงอยู่ในระบบของโลก แต่จงให้ชีวิตของท่านนั้น ดำเนินชีวิตให้มีคุณค่า ในสายพระเนตรของพระเจ้า อย่าเอาแต่โทษตัวเองอย่าเอาแต่โทษคนอื่นอย่าเอาแต่โทษพระเจ้าอย่าดำเนินชีวิตเหมือนอย่างเด็ก แต่จงดำเนินชีวิต ที่ เป็นคนที่มีคุณค่าเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ อาเมนไหมครับจงลุกขึ้น ออกไปทำการของพระเจ้า เริ่มต้นจากคนที่อยู่ข้างๆท่าน ผมก็ เป็นแบบอย่างให้ท่าน ได้เห็นแล้วผมก็ลุกขึ้น อะไรที่เป็นพรได้ผมใช้บ้านของผม ใช้รถใช้ สิ่งที่ตัวเองมีเพื่อเป็นพรกับคนอื่น เหมือนอย่างที่พระเยซูก็ยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อที่จะเป็นพรกับเรา วันนี้ผมจึงอยากที่จะหนุนน้ำใจพี่น้องว่า พระวิญญาณของพระเจ้านั้น ทรงสถิตอยู่กับท่านและให้กำลังกับท่าน ท่านจะมีชัยชนะในทุกๆสิ่งได้โดยพระเจ้าที่เสริมเรี่ยวแรงท่าน อาเมนไหมครับ วันนี้จงลุกขึ้นฉายแสง และพระองค์จะอยู่กับท่าน พระองค์จะร่วมงานกับท่านนะอย่ากลัวจงเริ่มก้าวออกไป ถ้าท่านยังไม่ก้าวออกไป เหมือนอย่างโมเสส เขาจะก้าวลงในทะเลแดง สิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนั้นน้ำทะเลยังไม่แหวกหรอกครับ แต่ถ้าท่านก้าวเท้าลงไป โมเสสได้ก้าวเท้าลงไปที่แม่น้ำ ทะเลแดงนั้นก็แหวกออกไป น้ำนั้นก็ถูกยกขึ้น เวลาที่ท่านเริ่มก้าวออกไป พระเจ้าจะอยู่กับท่านและสนับสนุนท่าน ถึงแม้จะเจอปัญหาอย่ากลัวครับ เพราะปัญหานั้นจะเป็นบันไดที่จะพาท่านไปสู่ความสำเร็จ และให้ท่านทำทุกอย่าง โดยขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ อย่าทำเพราะให้มนุษย์ขอบคุณท่าน แต่จงทำเพราะว่าความรักที่ท่านมีต่อพระเจ้า พระเจ้ารักเราจงเลี้ยงดูฝูงแกะของเรา นั่นคือสิ่งที่พระเยซูบอก ถ้าเราปฏิบัติ พระเจ้า สิ่งที่พระองค์บอกเรานั่นก็คือว่าจงกระทำทุกอย่างนะครับ เสมือนทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ทำงานทุกอย่างเหมือนทำงานให้พระเจ้า ดูแลคนนะหรือช่วยเหลือคน ทุกอย่างเหมือนทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมนไหมครับ แล้วพระเจ้าผู้ที่อยู่บนฟ้าสวรรค์และยุติธรรมนั้น จะเทพระพรลงมาในชีวิตของท่านอย่างมากมาย พระองค์ทรงมองท่านอยู่ สายตาของพระองค์ยังจับจ้องดูท่าน ว่าตอนตอนนี้ท่านกำลังทำอะไร และพระองค์ก็ยังลุ้นอยู่ว่าวันไหนท่านจะลุกขึ้น ครับผม ผมเชื่อและก็รักพี่น้องทุกคน เชื่อว่าพระเจ้าจะใช้ชีวิตของท่านได้ สู้ๆครับผม พระเจ้าเสริมกำลังครับ อาเมนครับผม